โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีอะไรใหม่นะ วันที่สามวันนี้เป็นวันที่สามนะครับเหลืออีกสามวันก็จะวันที่หกนะก็รอคอยกันไปนะครับ ก็มันมีอะไรมาคั่นก็คือ เนี่ยวันที่สามมันเขียนว่าจะมีอีเวนต์เทศกาลแสงเกียรติมาเออผมก็เข้าตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะครับ มันก็ไม่ให้โหลดอะไรนะ ก็เข้ามาผมก็ที่แรกผมนึกว่าแบบให้เล่นเอาไงแบบให้หาอะไรพวกเนี้ยเหมือนการสุ่มจี้อะไรพวกเนี้ยแบบ ให้ไปสุ่มหา วัตถุดิบมาแล้วก็เอามาแลกแสงนะครับ แต่จากที่เลื่อนดูแล้วเนี่ย มันมันไม่มีนะครับคราวเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเชียร์แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย จะเป็นไปได้ไหมว่าไอ้แสงเกียรติที่มันว่าเนี่ยให้ซื้อเอาอย่างเดียวนะครับ แต่จากที่ผมเลื่อนดูเนี่ยไม่มีนะ ไม่มีให้เล่นนะครับ แต่คุณกดเข้ามาที่ร้านค้าเนี่ย อย่างแรกที่คุณจะเห็นเลยก็นี่ครับจะเป็นร้าน ร้านค้าลึกลับนะ ก็จะมี ล็อกเมืองคูณนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัดการ์ดเจ็ดสิบเฮ้ยอันเนี้ยน่าซื้อนะครับ แล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ามั้งแพ็คนี้ แล้วก็มีนี่นะครับ ใครที่จะทำเว้นต่อนะ มันก็ให้เนี่ย ซื้อแพ็คนี้นะครับ ประมาณเท่าไหร่อะ ประมาณเท่าไหร่วะร้อยหนึ่งอะ ได้ตั๋วสุ่มจี้แล้วก็ได้ลูกบาศก์นะครับ เลือกแสงเกียรติ มันเลือกไอ้นี่นะ มันมันเป็นลูกบาศก์ไอ้นี่เดี๋ยวผมพาไปดู ไอ้ลูกบาศก์แสงเกียรติอะมันคือลูกบาศก์อันนี้ไหนวะ อยู่ไหนล่ะ เนี่ยมันคือลูกบาศก์นี้นะครับ ซุปเปอร์ ซุปเปอร์คุ้มเนี่ย ไอ้ลูกบาศก์เชียนี่นะครับ เนี่ยแสงมันก็จะได้แสงพวกเนี้ยตามในรูปเลยนะครับ ประกาศมันก็ยังไม่ออกมานะ ไม่รู้มันเขียนไว้หรือเปล่า ผมก็ เข้าไปดูก็ไม่เห็นมีอะไร อัตราสุ่มไอเทมมีไหม อัตราสุ่มไอเทมที่บอกว่า พวกออฟพวกอะไรอ่ะ มีโอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ย ใช่อันเดียวกันปะเนี่ย ป้องกันทาสีโอ้เนี่ย แสงเกียรตินะครับ เข้ามาอ่านกันได้ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ วันนี้ก็ เป็นอีเวนท์ที่เฮี้ยมากนะครับ เพราะว่าสายฟรีอย่างเราไม่มีโอกาสได้จับต้องของดีๆแบบนี้นะ โอ้โห กูถามหน่อยดิพวกสายฟรีเขาจะเอาตัดเจ็ดสิบมาจากไหนวะ ถ้าไม่ไปทำเว้นเอาอะ และทำยากมากเลยเว้นตัดการ์ดอะ กูจะบอกให้นะครับ โห ไอ้พวกอีโมจิพวกนี้ดีกว่ายังไงวะ เนี่ยไอ้พวกหน้าตากวนส้นตีนพวกนี้เนี่ยสี่ห้าตัวพวกนี้ ขายเท่าไหร่น่ะหกเก้าอ่ะ หกเก้า เอ้า อันนี้ร้อยหนึ่งเฮีย ราคาต่างกันด้วย ไอ้พวกล็อกเปอร์เซ็นต์นี้ร้อยหนึ่งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เมืองคูณ <laughs> ไอเชี่ยนี่มีคนซื้อปะเนี่ยมันดียังไงครับไอเนี่ย ผมไม่เข้าใจมันดีไงวะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ ได้ตกเมืองได้เงิน ดียังไงวะไอ้เหี้ยกูรีเอายังก็ได้นะครับ ไอ้นี่น่าสนใจสิ่งที่น่าซื้อคุณควรมองอย่างแรกเลยผมมองว่าไอ้เนี่ยสายล้มอย่างเรา เจ็ดสิบนะครับตัดการ์ดคือหาได้ยากมาก นะผมเคยผมมีเจ็ดห้าอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อนานมาแล้วนะครับมันอยู่กับจี้เก่าเชี่ยกูเสียดายชิบหายเลยนะครับ มีเจ็ดสิบตัดการ์ด ส่วนไอ้นี่เหรอไอ้นี่ผมว่าไม่น่าซื้อนะครับข้ามได้ข้ามไปก่อนเพราะว่าของฟรีมันก็แจกมันเจ็ดสี่สิบแล้วใช่ไหมบางคนก็ดีของฟรีได้ห้าสิบเลยเอออันนี้ก็ข้ามข้ามไปก่อนนะครับของฟรีมีแจกส่วนออกเกาะไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันมีแจกตามเว้นตามอะไรหาง่ายอยู่นะ และมันแปดสิบผมรีได้แปดห้าเออ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่าสิ่งที่คุณควรซื้อมองหาอย่างแรกเนี่ยก็คือล็อกเมืองอันนี้ดีนะสามห้าแล้วก็ตัดเจ็ดสิบแล้วมันเอามาแพ็คเดียวกันเลยนะเนี่ย ก็คือถ้าคุณจะเอา ล็อกเมืองกับตัดการ์ดเนี่ยยังไงยังไงคุณซื้อแพ็คนี้ไปเลยคุ้มกว่านะครับ ไม่ถึงสองร้อยนะอืมแต่ถ้าคุณไปซื้อนั้นคุณจะเสียสองร้อยแล้วก็แถม แพ็คร้านค้าลึกลับมันได้การเอฟเฟกต์อันตรายมาด้วยไงเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า มันเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ ไอออฟความสามารถอีเวนต์นะ จะไปดูพวกออฟใหม่ก่อนนะครับพวกออฟใหม่ อยู่ไหนล่ะไอ้เหี้ย ที่จริงผมก็อยากได้การทาสีอยู่นะ ไอ้เหี้ยรำคาญพวกตัวระเบิดนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์มันให้น้อยจัดเลย ล่ะเรามาดูอันแรกเลยคือหุยไอ้เหี้ยสลับหลุมเฮ้ยอันนี้น่าสนนะเนี่ยใส่ไปเผื่อมันออกนะครับ แต่ว่า เผื่อมันออกไม่ใช่อะไรถ้าสมมุติมันออกจริงๆอ่ะยังไงคุณก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุตินะสมมุติคุณรีไปนะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สลับหลุมดำนะคุณเอาไปเล่นจริงๆอ่ะ มัน สมมุติเขาสร้างหลุมดำใช่ไหมอ่ะ สลับหลุมคุณออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยมันไม่มีความแบบ มันไม่มีความโหดตรงไหนรู้ไหมเพราะเดี๋ยวเขาก็สร้างหลุมใหม่และออฟเราก็จะไม่ออกนะครับ คือ มันน่าสนใจและไม่น่าสนใจเหมือนกันนะเออ คือเขาสามารถเปลี่ยนหลุมได้เรื่อยๆไงสลับกูก็เปลี่ยนใหม่สลับกูก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่าออฟเราเติมน้อยใช่ปะล่ะเออ คือไม่น่าเติมเท่าไหร่นะครับ ความสามารถน่าสนใจอยู่แต่ไม่น่าไม่น่าซื้อมานะครับเพราะว่าเติมน้อย ส่วนไอ้นี่นะครับบังคับย้ายไอ้นี่น่าสนนะครับแต่มันจำกัดหนึ่งครั้งก็ยังดีนะเผื่อมันออกแล้วเราแบบรอดตายได้นะ แต่ให้มาสามห้าผมจะไม่ดูพวกสี่ห้าพวกห้าห้านะครับเพราะนี้โอกาสได้ยากมากเราจะมาดูที่ค่าเริ่มต้นของมันที่คนหลายคนได้มานะ ก็ สามห้า มันก็เพิ่มมาหนึ่งครั้งมันก็อาจจะดีอยู่นะก็ทำให้ตัวเราหนาขึ้นนะครับแต่ผมก็ ไม่รู้สึกว่าจำเป็นนะครับต่อมา ป้องกันทาสี ผมว่าออฟเนี่ยดี อันนี้ดีนะครับ ผมอยากทำอยู่ เพราะว่าบางทีเราไปเจอสายล้มที่มันเอาหมวกระเบิดมานะครับ อย่างผมอย่างเงี้ย ผมเล่นสายล้มหมวกระเบิดก็ ก็สู้ยากนะครับ ไม่มีการทาสีอ่ะ เออ เราก็ต้องพกจี้ที่มันการทาสีไปแล้วคราวนี้ก็คือมันเปลืองช่องนะครับ อืม ใส่ออฟไปก็ประหยัดช่องได้เยอะ แต่ว่าเปอร์มันน้อยนะครับ ถ้า ถ้ามันให้ขั้นต่ำมา สี่สิบอ่ะ อันเนี้ยน่าซื้อนะครับ แต่มันให้ สามสิบ มาแบบนี้ โอ้โห กูว่าไม่ออกหรอกนะครับ ต่อมา เอ การเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ สามสิบ อันเนี้ยผมว่าจะซื้อ ทำไมมันไม่ให้ขั้นต่ำมา สามสิบห้า เลยวะ มันให้มา สามสิบ นะครับ เดี๋ยวผมไปรีเผื่อได้ สามสิบห้า นะ คือมันดีนะครับ อันเนี้ยผมจะเอาไปใส่ให้ไกอา เออ เอาไปใส่ให้ไกอา การเอฟเฟกต์อันตราย สามสิบ เนี่ย เอาไปใส่ให้ไกอา นะครับ เพราะว่าไกอาไม่มีการเอฟเฟกต์อันตราย อืม ที่ใช้อยู่เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แหม อันเนี้ย อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะซื้อแล้วไปเล่นให้ดูนะครับ ต่อมาฟื้นฟูการ์ดนางฟ้าก็คือไอ้เหี้ยนี่ ไม่มีความน่าสนใจเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเวลาคุณโดนตัดการ์ดแล้วคุณดู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะออกล่ะนะครับ มันไม่ออก มันแทบไม่ออกเลยด้วยซ้ำครับ แล้วก็มัน มันแบบเกมอ่ะ ถ้าคุณไปลงเมืองเขาแล้วคุณก็เหมือนตายไปแล้วอะครับ คุณจะโดนตัดหรือไม่โดนตัด คุณก็โดนเอฟเฟกต์อย่างอื่นใช่ไหมล่ะ อย่างเช่นทุกวันนี้เขาก็เล่นเอฟเฟกต์อันตราย พวกดอกไม้ พวกแสงจันทร์ใช่ไหม ตด เอ้ย ตกไปฟื้นฟูได้อะไรนะครับ ตายเหมือนเดิม เออ ทางที่ดีคือเราอย่าไปตกเมืองเขาดีกว่านะครับ ฟื้นฟูผมว่าไม่เอาหาออฟอื่นดีกว่านะครับ ก็มีแค่นี้นะ พวกอีโมจิ ถามว่าไอ้พวกตัว ผมจะเรียกมันว่าอีโมจิแล้วกันนะ ตัวมันน่ารักดี ไอ้พวกนี้เนี่ย ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุด ก็คือการเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ รองลงมาก็เป็นการทาสี ผมให้สองอันนี้ พวกเป็นอีโมจิน่ารักน่ารักเนี่ย เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมันต้อง มัน มันต้องใช้ไง อ่ะ ไหนมาดูดิ ร้านค้า โอ้ ไอ้เหี้ย กูว่าจะแบบ นึกว่ามาให้สายฟรีเล่นด้วยนะครับ ที่ไหนได้ ไอ้เหี้ย ตังค์ล้วนๆ ดูดิ คุณดูนะครับ ตังค์ล้วนๆ พวกนี้ผมไม่ซื้อนะครับ ร้านพวกนี้ผมไม่ซื้อ เพราะผม ผมจะเปิด เปิดแพ็คเหมาอันนี้ไปเลยป่ะ เดี๋ยวผมไปรีใส่ให้ดูแล้วเอาไปเล่นให้ดูเลยนะครับ ว่าไอ้สามห้าเนี่ย มันออกไหมและเจ็ดสิบออกไหมนะครับ ไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย หมดและจบแล้วครับ ตังกูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีเงินตามไม่มีตังค์ใช้เลย เออ มาเราก็กดมาแล้วนะ มันหายไปยัง เออ ซื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ ไหนมาดูดิ ได้อะไรวะ มันอยู่ในกล่องอีเวนต์นะครับ ใครที่บอกว่าซื้อแล้วมันไม่เข้าคุณทำตามนี้ คุณซื้อเสร็จปุ๊บใช่ไหม คุณมากดที่จดหมาย มันจะมีช่องใบ cover ใบของขวัญ แล้วก็อีเวนต์นะครับ มันอยู่ช่องอีเวนต์นะครับ อย่าลืมนะครับ มารับก่อนนะ โอเค เราก็รับมาเลย เดี๋ยวไปรวมใส่เลยนะครับ อันนี้ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายกูขอ สี่สิบ เลยได้ปะล่ะ นะครับ แล้วก็สลายนางฟ้า เจ็ดสิบ โอ้โห แล้วก็คูณเมือง เออ ไอเนี่ยแหละที่เราต้องการนะครับ คราวนี้ก็ไปรีใส่เลยนะ รีใส่เอา ที่จริงอ่ะซัมเมอร์มันน่ามันน่าใส่การเอฟเฟกต์อันตรายไปด้วยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าไอ้เลือกหุ่นยนต์จะได้เลือกอย่างอื่นนะครับ กูไปกดเจอยอมลาแม่งมีทั้งคุกมีทั้งไฟมีทั้งการเอฟเฟกต์อันตรายแล้วมึงจะให้กูเลือกอะไรนะครับไอ ไอหุ่นยนต์สามตัวเนี่ยคือเลือกอะไรก็ตายนะครับเจอยอมลาเซตเชี่ยอะไรไม่รู้นะแม่งกันไม่อยู่เลยนะครับ มันมีทั้งสาบหุ่น หุ่นไล่กามีทั้งไฟนะครับมีทั้งขังคุกไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะเลือกอะไรไปกันมันจริงๆนะครับเลือกการขังคุกก็โดนไฟ เลือกการขังคุกก็โดนสาบนะครับ ถ้าเลือกกันไฟก็โดนสาบหุ่นไล่กาโดนขังคุกอีกถ้าเลือกกันไฟแม่งก็โดนสาบ ไอ้ตุ๊กตาอีกโอ้กูระปวดหัวนะครับที่จริงควรใส่ การเอฟเฟกต์อันตรายไปนะครับแล้วก็ ไปเลือกเอา เป็นการขังคุกแทนหรือไม่ก็กันไฟยอมลาแทนนะครับเออมันก็เล่นยากชิบหายเลยนะครับอ่าคราวนี้ซัมเมอร์ ผมจะรีใส่อะไรใช่ไหม เชียร์เอ้ย หมวก อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีเวอร์ชัน dark มาปะวะ เออผมคิดว่ามันน่าจะมีเวอร์ชัน dark มานะครับเอางี้ผมจะเล่นสองเซตแล้วกันจะเป็นเซตไกอากับเซตซัมเมอร์ ซัมเมอร์เนี่ยเดี๋ยวผมรี คูณเมืองไปนะครับส่วนไกอาเดี๋ยวผมรีตัดการ์ดกับ การเอฟเฟกต์อันตรายไปดูดิมันจะได้ใช้ไหมนะครับ เอ้ยเอางี้ดีกว่าผมเปลี่ยนใจแล้วผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะไม่เล่นซัมเมอร์นะ ผมจะเอาออฟสามออฟอะรวมใส่ไกอาหมดเลยนะครับจะใส่คูณเมืองตัดการ์ดแล้วก็การเอฟเฟกต์อันตรายใส่ในไกอาอย่างเดียวเลยครับมาถอดจี้ที่เราจะ ถอดจี้ที่เราจะรวมออฟดีกว่าไปแล้วเราก็ไปรวมกันเลย ที่แรกว่าจะเล่นกับซัมเมอร์นะแต่ผมคิดว่าซัมเมอร์มันเก่งเกินไปอ่ะเออไม่จำเป็นต้องใช้ออฟหรอกแต่ไกอาผมรู้สึกว่ามันต้องใช้ออฟไง มาเราก็มา การเอฟเฟกต์อันตรายเลยอันเก่ายี่สิบห้านะ อันใหม่ก็น่าจะได้สามสิบนะครับผมหวังว่าสามสิบห้าออกให้ผมเถอะนะครับ เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทไอ้เหี้ยคุ้มปะวะไหนลองกดไปดิ กดไปเลย สามสิบชัวร์นะครับสี่สิบให้กูหน่อยดิ โอ้โหไม่ต้องไปลุ้นเลยนะครับแม่งมันไม่ได้อยู่แล้วโอเค อันแรกผ่านไป ต่อมานะครับหมวกอาร์คชิล หมวกนี่ผมจะใส่ตัดการ์ดให้นะโอ้โหออฟเดิมแม่งคูณหลุมไอ้สัตว์เอ้ยไม่เป็นไรคูณหลุมมันหาง่ายอยู่นะครับ มา เดี๋ยวเราไปรีเอาใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเจ็ดสิบคือเจ็ดสิบเลยนะครับมันล็อกเลยนะอืมจัดไป อืม อ่ะเฮ้อไอ้เหี้ย เจ็ดสิบตัดการ์ดโอเคมากูพอใจแล้ว ต่อมา คูณเมือง คูณเมืองผมจะใส่ให้เกาะลอยฟ้าแล้วกัน บางคนถามว่าพี่ทำไมไม่ใส่เกาะลอยฟ้าให้คูณหลุมนะครับ คือผมจะเอาคูณหลุมไปใส่กับโดรนแทนนะครับเพราะว่า เพราะว่า <laughs> ที่จริงอ่ะอ่ะผมจะบอกแผนของผมนะ แผนของผมเนี่ยก็คือ ผมใส่โดน Guardian ให้ไกอาใช่ปะ และเขาเนี่ยผมต้องรีออฟใส่ให้มันอะ รีออฟที่จริงอะผมจะรีออฟคูณเมืองให้มันนะครับไอ้ Guardian ตัวเนี้ยแต่ผมมองว่าผมจะทำเวอร์ชัน Dark อยู่ผมเสียดายออฟมัน ก็เลยจะให้โดน Guardian เนี่ยใส่คูณหลุมแทนนะครับและ ไอ้ซูเปอร์ก่อลอยฟ้าเนี่ยยังไงผมก็ใช้ยาวๆอยู่แล้วนะครับก็เลยใส่คูณเมืองไปดีกว่านะเออแผนของผมก็ประมาณนี้การจัดสรร ล็อกคูณเมืองก็สามสิบห้านะครับไหนไปดูดิมันออกดีแค่ไหนวะ ไม่ต้องลุ้นไอ้เหี้ยยังไงก็สามสิบห้าจัดไปเออ มาแล้วเราก็ใส่เลย ไหนอะไรเหี้ยหมวกอาร์คิวกูรวมไปเมื่อกี้ มาเจ็ดสิบตัดการ์ดนะครับ แล้วก็คูณคูณล็อกเมือง เดี๋ยวโดน Guardian เดี๋ยวไปใส่หาคูณหลุมใส่ให้มันนะครับ แล้วก็จะเป็นการเอฟเฟกต์อันตรายสามสิบมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันออกดีแค่ไหนนะครับอืมซัมเมอร์ล็อตหน้าเจอกันนะซัมเมอร์รอที่ที่ผมไม่ใส่ซัมเมอร์เพราะว่าหนึ่งเลย รอให้ หมวกระเบิดไทเทนเนี่ยเวอร์ชัน Dark มานะครับ แล้วก็สองเลยไอ้นี่ผมจะใส่เป็นรองเท้า drop super dimension ก็เลยยังไม่พร้อมทำออฟนะแต่ไกอา สาม จี เนี่ยมันตันแล้วไงเออมันเป็นตัวสุดของไกอาและ สาม จี นี้นะครับต่อให้ ไอเชียนี่มานะครับมาเวอร์ชัน Dark ผมก็รีใส่ใหม่ได้เพราะว่าออฟการเอฟเฟกต์อันตรายสามสิบห้ามันก็มีขายนะครับเออผมก็เลยใส่สามสิบไปก่อนแล้วกันไหนๆก็ซื้อมาแล้วความเป็นจริงก็ ผมอยากได้แค่คูณคูณเมืองกับตัดการ์ดแค่นั้นนะครับ ส่วนโดน Guardian ก็รอเวอร์ชัน Dark มามาพูดมากแล้ว กดไปจะเจอพวกตัวกันเอฟเฟกต์อันตรายไหมเดี๋ยวมาดูซิ ด่านที่เราจะเล่นก็ด่าน arena เลยนะมันจะได้เจอพวกโหดๆหน่อยกดไปเลยดิไม่ต้องรอเออกี่โมงแล้วว่าไม่ใช่ลงลีกได้เลยเดี๋ยวเราไปเล่นในลีกแทน โอเคเราก็กดมาเจอคีมุนแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะหาคีมุนเจอนะ ทำไมผมต้องหาเจอแต่คีมุนรู้ไหมเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์อันตรายที่มันเห็นได้ชัดนะครับเออมันเตะเราแล้วการเอฟเฟกต์อันตรายอ่ะมันออกนะครับ คือเป็นตัวที่ test ได้ดีที่สุดแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูเจอคีมุนเป็นตำนานคีมุนนะจี้ก็โอ้โหใช้ได้โหด โหดโหดโหดจี้โหดอยู่นะครับแต่มันไม่ได้เติมคอร์สมาอุ้ย มันเอากันดูดมาด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับเราไม่มีดูด เรามีแต่เชิด โอเคเมืองเราสีฟ้านะดูดีๆ คราวนี้คีมุนเริ่มก่อนเป็นเราที่ได้เปรียบมากๆนะครับเพราะว่าไกอามาสู้คีมุนได้สบายอยู่แล้ว คราวนี้เนี่ยผมจะ ทำไงดีนะครับให้เรารีวิวเอฟเฟกต์อันตรายได้เพราะว่าถ้าปล่อยมันมาฆ่าเราเราก็เสี่ยงเสี่ยงตายเหมือนกันเนี่ย อืม แต่จากที่เล่นมา สองสาม ตาที่แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกได้เลยครับว่า คูณเมืองออกดีมากนะ คูณเมืองอ่ะออกดีนะครับมา วิธีฆ่าคิมุนนะครับทอยสิบสองไปก่อนข้างหน้า ผมอาจจะเลี้ยงมันไว้นะ ลงสิบก็ได้อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่น่าโดดเลยควยเอ้ยกูลืมว่ามันมีไอ้นี่นะครับโทษที ชิบหายแล้วอันนี้โดด โดดไปตายไว้ไหนเหี้ย โดดไปก่อนดิ เอาหลุมดำวางไว้ตรงมันเนี่ยแหละครับ เราดูดไม่ได้นะเพราะเราดูดในแถวแล้วคราวนี้เราก็โดดไปสับมันเลย หมวกกูหมดแล้วโอเค ดูดครั้งแรกติดยังยัง ครั้งที่สองครั้งนี้น่าจะติดนะ หมวกมันหมดยังวะ อ้าวไอ้เหี้ยโหไกอาโหมึงแบบ ไอ้เหี้ยมึงเหี้ยมากนะครับเจ็ด คราวนี้เนี่ยผมจะเล่นแบบ safe safe นะครับก็คือ อยู่บ้านตัวเอง แล้วทำไม โอ้โหไอ้ โอ้ยกูไปไม่ได้อีกอะ ผมไปได้นะแต่ผมไม่ไปเพราะว่ากลัวมันเรียกเอ้ยกูวางหลุมดำไว้นี่หว่าเออกูควายอีกแล้ว นะครับ อ่ะมาดูดิว่ามันจะสาบเราเข้าไหมนะครับ เชิญเรา มันเชิญเรา ตอนนี้หมวกผมหมดแล้วเหลือแค่โล่บ้านเนี่ยโล่สี่ครั้งเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่า มันจะออกไหม มันเชิญเราหมดและโล่หนึ่งดูมันจะเดินเตะเรานะทีเนี้ยกันเอฟเฟกต์ตลายสามสิบที่กูซื้อมานะครับ มันเบิ้ลด้วย ป๊าบนี่ไงมันกันโอ้โหออกเลยเป็นไงล่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรดี มามันออกอยู่นะทอยกลับมาอีกทีดิมันกล้าปะล่ะ ทอยกลับมาใหม่ดิ แม่งบ้านไกลอ้าวติดคุกติดคุกติดคุกเอ้าอ๋อมันไม่ติด มันเพิ่งทอยสองครั้งเฮ้ย โอเคเงินมันไม่พอมันเดินเตะเราได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไปไหนมึงเลือกที่ดีๆมึงเลือกที่ดีๆนะครับ มันไม่มีหลุมดำพอสามารถเปลี่ยนตรงนี้ผมได้นะ หืม ผมไม่ชอบให้มันอยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวผมจะล่อให้มันมาแถวนี้นะ แถวที่ผมยืนน่ะ โอเคมันไปแถวนู้นเชี่ย เฮ้ยฆ่าฆ่ามันได้อยู่ฆ่ามันได้อยู่ อ้าวมันเหลือทอยอีกทีหนึ่งนะครับทอยถอยหลังมาหากูสิ แบบนี้ผิดแผนมากเลยนะเพราะว่าหมวกอาร์ชิวกูใช้ไปหมดแล้วเริ่ม turn กูจะโดดทำไมไม่รู้นะครับ คือไม่น่าโดดเลยนะ อาจากที่เราจะทอยสิบสองเราทอยสองก่อนทีนี้ นะครับทอยสองก่อน ทอยสองเพื่อสร้างหลุมนะครับ เอออ่าคราวนี้สร้างหลุมตรงคีมุนเราก็สบายแล้ว เราก็โดดได้แล้วนะครับ สวย ไอ้เหี้ยแต่เราจะโจมตีมันไม่ได้ไง สร้างหลุมอีก อ้าวไอ้เหี้ยสร้างหลุมไม่สร้างคราวนี้เราได้โอกาสทอยสิบสองไปดูดมาแล้ว อืมคราวนี้ก็สร้างหลุมไว้ตรงมันแล้วก็ได้โดดอีกนะครับ ไม่ต้องโดด สวยอันนี้คือโดนเชิดไปได้ทีหนึ่งนะ แล้วก็ใส่มันเลย กูก็โดดทับที่เดิมนี่แหละ คูณเมืองกูยังไม่ออกเลยนะครับสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กูติดดอกกุหลาบ เออติดสามแล้วดีนะครับ อย่างนี้ดี ตัดการ์ดเจ็ดสิบว่าไง ตัดเจ็ดสิบเป็นไงโหออกดีมากนะครับแต่คูณเมืองเราไม่ ไม่เห็นว่ามันจะออกเลยว่ะยังไม่มีบ้านคูณสักอันเลยนะครับหลังที่ผมตกมาเออแต่ตาที่แล้วมาเนี่ย มันเจอยอมลาไงเจอยอมลาเจอไนกี้ผมได้ลงบ้านแค่ทีเดียวเองนะเออก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับผมแพ้ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องอะไรผมแพ้นะครับผมผมแพ้ไอ้ไนกี้กับยอมลาสองตาที่แล้วมาก็เลยน่าจะตัดออกนะเพราะว่ายังไม่ได้โชว์อะไรเลยนะตายก่อนอืมตานี้ก็ได้โชว์เอฟเฟกต์อันตรายกับตัดการ์ดไปนะส่วน คูณเมือง คูณเมืองนี่ รู้สึกว่า รู้สึกว่าเหมือนจะออกเป็นบางตานะแต่ส่วนมากก็ที่ผมเล่นมามันออกอยู่นะแต่เมื่อตาเมื่อกี้เป็นไรไม่ออกไม่รู้นะครับเออหรืออาจเราอาจจะตกบ้านน้อยไปนะครับส่วนตัดการ์ดกับการเอฟเฟกต์อันตรายการเอฟเฟกต์อันตรายสามสิบเนี่ยดีอยู่พอใช้ได้นะครับเมื่อกี้คิมุนเดินผ่านเราก็ สาบเราไปทีนึงก็ไม่โดนนะครับอืมที่โล่มันลดเพราะคิมุนมันเตะนะครับอันนั้นไม่ใช่เอฟเฟกต์อันตรายอืมมันก็กันเอฟเฟกต์อันตรายเราไปให้ทีนึงอยู่ ก็พอใช้ได้นะครับสำหรับแพ็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก็ไม่ไม่เสียดายตังค์เท่าไหร่นะแต่เอามาเล่นกับไกอามันก็ไม่ค่อยคุ้มนะถ้าไปเล่นกับซัมเมอร์ เออถ้าเอาเซตไอออฟเอาพวกนี้ไปให้ซัมเมอร์มันจะโหดกว่าและไปได้ไกลกว่านะครับแล้วบางคนก็จะถามว่าเอาพี่ทำไมไม่เอาใส่กับซัมเมอร์เลยโอ้ผมรอเวอร์ชัน dark มาอยู่ครับไอพวกจีพวกเนี้ย ไม่ใช่ไอจีเนี่ยผมรอเวอร์ชัน dark มันอยู่หมวกระเบิดอะเออผมรอเอาตัดการ์ดใส่อันนั้นทีเดียวเลยนะครับเจ็ดสิบใส่เวอร์ชัน dark เลย และเซตนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันเต็มของซัมเมอร์นะแล้วก็ผมรอรองเท้า drop Super Dimension ด้วยนะก็ใส่อันนี้ไปแทนรองเท้านินจาก็ปี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ใครปิดอะไรมาได้ออฟอะไร มาก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเออได้ออฟเปอร์เซ็นต์เยอะก็มาอวดกันได้นะครับผมอยากรู้จริงๆเลยใครมันจะได้เปอร์เซ็นต์แบบ มากกว่าพื้นฐานบ้างนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมเข้าไปดู สุ่มไอเทมไปดู เนี่ยใครใครใครมันจะได้แบบเยอะกว่านี้ดูดิ พื้นฐานมันให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อืม ใครมันจะหลุดแบบได้ ศูนย์จุดห้า บ้างอ่ะใครได้หลุดได้ออฟ ศูนย์จุดห้า มาก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเป็นปล่อยเป็นคลิปคอนเทนต์นะครับก็เล่นสบายๆอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เออใครจัดแพ็คไหนมาอย่าลืมมาพูดคุยกันบ้างด้วยนะครับใช้เป็นไงบ้างใช้ดีไหมเออมันออกไหมคุ้มกับเงินไหมมาพูดคุยกันนะครับโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ